เบลลี่คาปูชิโน่คือใส่เหล้าเบลลี่ ตายละจะเริ่มเลยเหรอ พี่นนท์กินเหล้ากาแฟไหม
ไม่เอาเอายังติกินอ่ะ
เริ่มเมาตั้งแต่ตอนนี้เลยดีเหรอ
จริงเหรอ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปได้ไหมคะ
อยาก เอามันอ๋อมันจะพูดได้ดีขึ้น
โอเคนั้นเอาเลยค่ะ
โอเค เอา ไอซ์เบลลี่ลาเต้
ลาเต้
ครับ เริ่มเลย <laughs> มันมีใส่แอลกอฮอล์อีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม
ค่ะวันนี้จะมีค็อกเทลค่ะ
เป็นค็อกเทลไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค็อกเทล
อ๋อประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ กาแฟแก้วแรกวันนี้นะครับ เป็นกาแฟเหล้าเบลลี่นะครับ เมาหรือเปล่า <laughs> ต้องลอง อืม อืม ดี มันอ่ะ แต่ว่าไม่ได้กินเหล้ากินอะไรเลยนะ เราต้องคนก่อนไหม ทานโทษนะทุกคน <laughs> วิธีคน โอเค ก็คือลาเต้ทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้กลิ่นเหล้ากลิ่นอะไรเท่าไหร่นะครับ